คฤหาสน์หรูจุ้มจิ้ม วรนันท์ คนหาดใหญ่รู้เห็นทำอะไรเบื้องหลังเป็นดารา หลายคนบอกว่าคู่รักพัฒน์ จึงกาญจน์กุล ผู้ประกาศข่าวช่องหลากสี และจุ้มจิ้ม วรนันท์ นักแสดงช่องน้อยสี คือคู่รักหมื่นล้าน เพราะต่างก็เป็นทายาทธุรกิจขนาดใหญ่ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ต้องผ่านอุปสรรคที่เรียกว่าว่าที่พ่อตา พัฒน์ตอนแรกบุตรเท ตอนหลังพ่อเท อันนี้หนักกว่าเดิมอีก จุ้มจิ้ม คือเขาก็จริงใจไง เจอหน้าพ่อครั้งแรกก็แอบสะกิดถามว่าพูดเลยได้ไหมว่าจริงจังถึงขั้นแต่งงาน อยากให้พ่อเห็นว่ามองไกลถึงตรงนั้น พัฒน์บอกว่าต้องบอกด้วยว่าวันที่ไปรอที่กองถ่ายเขาก็พูดออกมาประโยคนึงว่าจิ้มพร้อมแต่งงานแล้ว ทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินหน้าเกียร์ห้าเลย เอาละเตรียมแต่งงานจุ้มจิ้ม แต่ว่าก่อนหน้านั้นพี่พัฒน์ก็พูดนะว่าอยากแต่งงานกับจิ้มมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจิ้มมาพูด เรื่องแต่งงานแล้วตอนไปบอกพ่อพ่อก็ตกใจพูดเสียงเข้มเลย ผมไม่เคยเจอคุณเลย พ่อได้ยินแค่คำว่าแต่งงาน คำอื่นพ่อคงหูดับไปแล้ว เจอกันครั้งแรกจะพูดอะไรแบบนี้ได้ยังไง แล้วคิดดูไปเจอพ่อก็ไม่มีจังหวะให้พูดเลย เพราะว่านั่งกันหลายคนมีทั้งญาติ ทั้งเพื่อนพ่อขนกันไปเต็มเลยแล้วคิดในใจว่าทำยังไงดีสุดท้ายก็หาจังหวะพูดได้ตอนอยู่หน้าร้านสเต็กระหว่างรอรถมารับ จุ้มจิ้มตอบ ตอนรอรถมารับ1 นาที คือไม่พูดก็ไม่ได้แล้วไงพรุ่งนี้ต้องบินกลับกรุงเทพแล้วไม่งั้นก็เสียเที่ยวเปล่าก็เลยคุณพ่อครับ ผมอยากคุยเรื่องแต่งงานพ่อเปลี่ยนหน้าเลย แล้วพูดเบาๆว่าเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันจุ้มจิ้มมันเร็วเกินไป แล้วพ่อก็ขึ้นรถจากไปเลย โดนเทก็กลับมาเลียแผลที่กรุงเทพ 2-3 เดือน ไม่กล้าลงไปรู้สึกหน้าแตก มีถึงขั้นน้ำตาไหลที่สนามบินด้วยนะ ปกติก็เข้มแข็ง ตอนเห็นน้ำตาเขาตกใจเลย ก็กว่าจะผ่านด่านลูกได้ ต้องมาเจอด่านพ่ออีก ทำไมชีวิตมารันทดขนาดนี้ แต่สุดท้ายก็รอดมาได้ พ่อบอกว่ามันเร็วไป ผมกับแม่จุ้มจิ้มคบกันมาตั้ง7 ปี นี่คุณเพิ่งเท่าไหร่ อย่างน้อยผมคิดว่าไม่ควรต่ำกว่า2 ปีนะ รู้จักข้อเสียกันดีแล้วหรอ พัดบอกรอบที่2พ่อก็พูดแบบนี้ พอเจอรอบที่3พ่อก็เพิ่มเป็น5 ปี พอเพิ่มระยะเวลามากขึ้น แล้วก็ยกตัวอย่างผมกับแม่คบกันตั้ง7 ปี พี่ก็มีคำตอบในใจแต่ไม่พูดออกไป ก็พ่อคบกับแม่ตั้งแต่พ่ออยู่ปี1นี่ครับ แต่ผมตอนนี้หลักสี่นะ จะไปแจ้งวัฒนะอยู่แล้ว อันนี้คิดในใจนะครับ แต่ไม่กล้าพูด ถ้าพูดพ่อคงบอกว่าชาติหน้าเลยแล้วกัน สำหรับหลายคนสงสัยทำไมถึงได้รวยขนาดนี้วันนี้เรามีคำตอบมาเฉลย เธอเป็นลูกสาวคนโตของเจ้าของศูนย์การค้าในจังหวัดหาดใหญ่นั่นเอง